โชคชะตาของคนที่เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์
ยี่สิบเก้า
มันเหมือนเป็นคำสาปที่ในทุก 4 ปี ผมต้องสูญเสียคนที่รักไป
อ๋ออุ้ยแม่ซีมอนเหรอ
ว้าว
อุ้ย
อะไรอะ
น้องเหรอ
พี่
โอ้ย ตายห่าหมด
และนั่นก็คือโชคชะตา
ของคนที่เกิดวันที่เรียกว่า
Leap Day
ชอบ ชอบ
ปีอาทิตย์ก็
Happy birthday to you Happy birthday
ตัวอย่างหนังว้าวเฮ้ย
อ๋อ
สิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่มึงรักไม่อยู่ใต้กฎของเกมเหี้ยนี่หมดนั้นมึงกับกูก็ช่วยกันไง
แต่ถ้ากูอยู่แล้วเก่งกว่าเดิม
ดิวหล่อไว้
แต่ถ้าไม่เป่าเค้กอะนับเป็นวันเกิดได้ปะหรือไม่นับ
ว่าหนัก
โอโซนโอโซนโอโซนเราจะไม่ออกไปไหนกันสักสองวันนะ ห้ามอยากเจอใคร
ถ้าเตไม่รักโอโซนโอโซนก็ไม่ตาย
วันนี้เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะ อย่าไปไหน
เอ้า
น่าจะตาย
สุขสันต์วันเกิดรอบที่ห้านะ
ไม่ฟังกูเลยเอ้าก็มันเกิดวันเดียวกันไง
วันกับกลางคืนแยกกันใช้ไม่ได้ อยู่ด้วยกันถึงจะใช้ได้วันกลางคืนไม่เจอกัน
เออจริงน่าดูมาก
ดาวอีกแล้วเหรอดาวดาวบอกอะไรโอโซน โอโซนดาวบอกอะไร
ตาย
อะไรที่มึงคิดว่าถูกไม่ไม่เคยถูกในเกมนี้เว้ย Leap Day มันต้องมีจุดอ่อน
ใคร ทำวะ
เออ
อยากจะทราบ
จะช่วยคุณ ถ้าคุณทำนะแล้วดรีมจะปลอดภัย
อุ้ย
แล้วมึงจะทนอยู่แบบนี้ต่อไปตลอดเหรอ แล้วมึงจะให้คนอื่นมาตายว่าเราไปเรื่อยๆเหรอ
อุ้ยระเบิดตาย
ที่ผ่านมาคนอย่างมึงอะช่วยใครไว้ไม่ได้เลย
สัตว์
มันดูวนลูปอะ
กูเป็นการกูยอมตายอะแต่ละอย่าง
คืนเจอกัน
ตัวเองอะต้องกลับหรือเปล่า
หนึ่งเมษา
น่าดู
มันดูวนลูปอะ
วันอังคารเหรอ
เออ มันวนลูปเป็นกากับบันไดวนอะ
มันดูเหมือนไอ้สองคนนั้นตายซ้ำตายซ้อนไปเรื่อยๆอะ
แต่อยากแต่แต่แอบแอบกลัวเลยรู้ว่ารู้สึกว่ากลัวมันยืด มันดูเป็นพล็อตที่ควรเป็นหนัง
อ๋อเออ อันนี้มันเป็นซีรีส์
นั่นแหละมันเหมือนตัดมาแค่ตอนแค่ EP สอง EP ไปให้ดูอะไม่ได้แค่ทั้งหมด
ก็อาจจะเป็น
ก็รอดูแต่อยาก
แต่น่าดู
แต่น่าดู
อะไรใหม่ๆ
ชอบอะไร
แต่น่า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 จะเป็นซีรีส์ที่ทิ้งตอนจบไว้ให้แบบ
ของหล่อมาก
คาใจอะ
ถูก
อืม
ถูกใจใช่เลยอะ
หนึ่งเมษาก็อีกประมาณ
อาจจะมีครู
ใกล้แล้ว
สิบวันสิบเอ็ดวัน
จริงๆดราม่า
ดูดราม่า
ฉันชอบพอดอย่างนี้สนุก
เดี๋ยวครูมาช่วย
ก็ รอติดตามก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย.